กาญจนบุรี ประชุมคณะทำงานจัดทำรายงานประจำปี โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ห้องประชุมแควน้อยชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมการประชุมคณะทำงานจัดทำรายงานประจำปี โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีนางจิรภา สินธุนาวา รองปลัดกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้นำท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม และร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ คณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานจัดทำรายงานประจำปีโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากปัจจุบันมีการเพิ่มหน่วยงานและขอบเขตการทำงานที่เพิ่มขึ้น จึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานจัดทำรายงานประจำปี โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อพิจารณาและกำหนดแนวทางเนื้อหา รูปแบบการจัดทำรายงานประจำปี โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรี ตามห้วงเวลาที่กำหนดไว้ พร้อมทั้งแต่งตั้งบุคคล หรือคณะบุคคล เพื่อดำเนินการอื่นใดให้บรรลุตามแนวทาง และดำเนินการอื่นๆตามที่คณะทำงานมอบหมาย สำหรับการประชุมในครั้งนี้ เป็นการประชุมเพื่อพิจารณาหัวข้อ การนำเสนอเนื้อหา และรูปแบบการจัดทำรายงานประจำปีโครงการพัฒนาชุมชน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี และแผนการดำเนินงานในการจัดทำข้อมูลเนื้อหา และรูปแบบการจัดทำรายงานประจำปี รวมถึงวิธีดำเนินงานและแหล่งงบประมาณในการจัดทำรายงานประจำปีอีกด้วย ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน